สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางเป็นสูตรสามตัวบน ประจำงวดวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่าน โชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ อ่ะคลิปนี้มาดูสูตรสามตัวบนนะ อาจารย์จะทำให้เป็น สี่สูตรนะ แต่ว่าจะจับสามตัวบนให้นะ มีวิธีการทำนะ ดังต่อไปนี้นะคะ มาดูตัวสูตรนะคะ สูตรที่หนึ่งนะ จะใช้แสนคูณห้าบวกหมื่นคูณห้าพันคูณห้าสิบบนคูณเก้าหน่วยบนคูณแปดมีค่าเท่ากับ x บวกหก สูตรที่สองแสนคูณห้าหมื่นคูณห้าพันคูณห้าร้อยบนคูณห้าหน่วยล่าง มีค่าเท่ากับ x บวกเก้านะคะหรือว่าเป็นการลดแต้มลงมานะคะ สูตรที่สามหมื่นคูณห้าพันคูณแปดร้อยบนคูณเก้านะคะสิบบนคูณด้วยสามมีค่าเท่ากับ x นะคะอันนี้อันนี้ตัวเดียวนะคะ แล้วมาประกบกับอีกตัวหนึ่งตรงสูตรที่สี่นี่นะคะ ก็คือ ใช้หน่วยบนคูณหก สิบล่างคูณห้าหน่วยล่างคูณห้ามีค่าเท่ากับ x ตามทำตามนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเข้าใจตอนอาจารย์อธิบายนะ เริ่มตั้งแต่ งวดที่ออก สี่เจ็ดแปดนะคะ สี่เจ็ดแปด สี่เจ็ดแปดงวดนี้เลยเนาะ อ่าเรามีทั้งหมดสี่สูตรด้วยกันนะ เดี๋ยวมาแกะสูตรก่อน ย้อนไปหนึ่งงวดเองนะคะ งวดที่ออกเจ็ดแปดสองก็หกเจ็ดนะ มาทำเป็นตัวสูตร มาดูตัวแรกในหลักแสนนะ เลข เลขสี่นะคะ สี่ห้านะคะ เป็นยี่สิบ หมื่นเจ็ด เจ็ดห้าสามห้า พันเลขหนึ่งคูณห้าได้ห้า สิบบนเลขแปด แปดเก้า เก้าแปดเจ็ดสิบสองแล้วก็หน่วยบนสองแปดสิบหกได้ตามนี้เลยนะคะ แล้วก็บวกกันเป็นสิบ สิบเป็นสิบแปดนะ ได้แปดบวกหกเป็นสิบสี่ได้สองตัวนี้ค่ะ ได้แปดกับสี่ ต่อมาดูสูตรที่สอง ใช้ตัวเดียวกันนะคะแสนคูณห้า เออห้าสี่เป็นยี่สิบนะ หมื่น ก็เจ็ด เจ็ดห้าสามห้าพันหนึ่งคูณห้าได้ห้าร้อยบนเจ็ดสี่ยี่แปด แล้วก็หน่วยล่างตรงนี้หกเจ็ดเอาเลขเจ็ดมานะคะทำการบวกกัน ศูนย์ห้าห้านี้เป็นสิบเป็นสิบแปดแปดกับเจ็ดก็เป็นสิบห้าอ่ะ ก็ได้ห้าอันนี้เราทำการบวกเก้านะคะ ห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่นะหรือว่าลดลงลบลบแต้มก็ได้นะคะจะได้ห้ากับสี่นะในสูตรที่สองต่อมาสูตรที่สาม หมื่นนะคะเลขเจ็ดเจ็ดห้าสามห้า พันเลขหนึ่งคูณแปดได้แปดร้อยบนเจ็ด เจ็ดเก้าหกสิบสามใส่เลขสามสิบบนเลขแปดสามยี่สิบสี่เนี่ยเอาตามนี้เลย ห้านะคะกับสามก็เป็นแปดแปดกับแปดก็เป็นสิบหกหกบวกสี่เป็นสิบนะได้ศูนย์ ศูนย์นะ อันนี้เราเราได้ตัวเดียวนะคะเอาแค่ตัวเดียวเลขศูนย์ตัวนี้ตั้งไว้ก่อนนะคะ ต่อมาสูตรที่สี่ หน่วยบนนะคะเลขสองหกเป็นสิบสอง สิบล่างหกห้าสามสิบแล้วก็หน่วยล่างเจ็ดห้าสามห้า สองศูนย์ห้าบวกกันได้เจ็ดเอามาไว้ตรงนี้นะคะให้มันได้สองตัวก็คือศูนย์กับเจ็ด ศูนย์นะก็จากสูตรที่สามนี่และเจ็ดจากสูตรที่สี่ทำแบบนี้ทุกงวดเลยนะคะ ทำเหมือนกันเลยนะแล้วเราก็ไม่จับเป็นแปดห้าศูนย์ แปดห้าสี่ แปดสี่ศูนย์ แปดสี่ แปดห้าศูนย์ แปดห้าเจ็ดนะคะแปดห้าศูนย์ แปดห้าเจ็ด แปดห้าศูนย์ แปดห้าศูนย์ อ่าอาจารย์เขียนไงแปดห้า แปดห้าศูนย์แล้วก็แปดห้าเจ็ดเนาะ เดี๋ยวพา เอฟ ซี ลงคลองนะท่านผู้ชม แปดห้าศูนย์ก็แปดห้าเจ็ด แปดห้าศูนย์ แปดห้าเจ็ดแล้วก็แปดสี่ศูนย์ แปดสี่เจ็ดอ่ะถูกต้องต่อมาขึ้นเลขสี่เนาะ สี่ห้าศูนย์ สี่ห้าเจ็ด สี่ห้าศูนย์ สี่เจ็ดแล้วก็สี่สี่ศูนย์ สี่สี่เจ็ด สี่สี่ศูนย์ สี่สี่เจ็ดนะ ตามนี้เลยนะคะแล้วผลออกมาของงวดแรกนี้ออกมาที่สี่เจ็ดแปดนะคะจะเข้าเลขตัวนี้นะจะมีสี่เจ็ดแปดอยู่ตัวหนึ่งนะคะ เราจะจับทั้งหมดได้แปดชุดเหมือนกันทุกงวดเลยนะคะ อ่ะมันมีตัวนี้นะได้ มี สี่เจ็ดแปดนะคะอันนี้ก็ได้ตามนี้เลยเนาะสี่เจ็ดแปดนะคะ งวดแรกนี้จะเป็นโต๊ดนะคะในโต๊ด แต่มันก็มีสามตัวอยู่นะ ไม่ทราบจะเป็นโต๊ดหรือเป็นตรงนะคะจะเป็น อาจารย์เขียนไว้ตรงนี้นะเนี่ยแปดชุดโต๊ดตรงนะคะ แปดชุด โต๊ดตัวตรงนะเออ งวดแรกนะคะ เรียบร้อยแล้ว สี่เจ็ดแปด ต่อมางวดที่สองนะคะ ลองไปแกะสูตรดูนะ มันจะได้ อ่ะ อันนี้สิบนะ เป็นสิบแปด แปดกับสี่ก็เป็นสิบสอง สองบวกหกเป็นแปด อันนี้ห้าสิบ สิบห้า ห้าหกเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสองได้สอง อันนี้บวกเก้านะ เป็นสิบเอ็ด อันนี้ห้าหกเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกหนึ่งเป็นสอง สอง อันนี้สูตรนี้ได้สอง ส่วนสูตรนี้แปด ห้า ห้าก็เป็นสิบแปด ได้เลขแปดตามแนว ที่อาจารย์เขียนปากกาสีแดงไว้นี่นะคะ สูตรนี้ได้สอง สูตรที่สี่ได้เลขแปด แล้วเราก็จับเป็นสองสองสี่ อ้าว ไม่ใช่นะคะ สองสองสอง ตัวนี้เลย สองสองแปด สองหนึ่งสอง สองหนึ่งแปด สองหนึ่งสอง สองหนึ่งแปด แถวแรกนะ แล้วก็แปดสองสอง แปดสอง แปดสองสอง แปดสองแปด แปดหนึ่งสอง แปดหนึ่งแปด ตามนี้เลยเนาะ ออกมาที่งวดต่อมาเนาะ ออกมาที่อะไร อ่ะ แปดหนึ่งสอง หมานี่มันเห่าวอนจะอยากไปอยู่วัดแล้วเนาะ ไม่อยากอยู่บ้านแล้วเนี่ย แปดหนึ่งสองนะ นี่ค่ะ อันนี้จะมาแบบตรงเลยนะ แปดหนึ่งสองเห็นไหม มีโต๊ดแล้วก็มีตรงนะ แล้วแต่เลยเนาะ จะเข้าหรือเปล่าสำหรับงวดนี้เป็นปัญหา สูตรนี้อาจารย์ทำไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วนะคะท่านผู้ชม ทำไว้ดูเฉยๆเนาะ เออ มันเข้าก็เลยรีบลงเลย อันนี้ต่อมา งวด งวดนี้นะ แปดหนึ่งสอง อาจารย์ก็มาดูตัวสูตรนะ อันนี้แกะมาให้เรียบร้อยแล้ว เราลองบวกดูนะ ห้าศูนย์ศูนย์เก้าหก นี่ก็เป็น เอ่อ สิบห้า เป็นยี่สิบพอดีนะ ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกได้หก ห้ากับหกเป็นสิบเอ็ด หนึ่งบวกสองเป็นสาม สามอันนี้บวกเก้านะ ลดแต้มลงมาก็เป็น เก้าบวกสามบวกเก้าเป็นสิบสอง ต่อมา ศูนย์ศูนย์สองสามนี่เป็นห้า อีกอันหนึ่งก็สอง สองศูนย์ศูนย์ ก็ได้สอง ก็ทำลูกศรมานี่ แล้วก็จับนะคะ ศูนย์สามห้า ศูนย์สามสอง ศูนย์สองห้า ศูนย์สองสอง แล้วก็หกสามห้า หกสามสอง หกสองห้า แล้วก็หกสองสอง สำหรับงวดที่สามนี้ก็ออกมาที่ สองศูนย์สองค่ะ จะมีเลขสองอยู่สองตัวเลขศูนย์ตัวหนึ่ง อยู่แถวๆนี้นะคะเนี่ย สองศูนย์สอง เจ็บคอ อ่า ตามนี้เลยเนาะ <coughs> แย่แล้ว แย่แล้ว เป็น เป็นงวดที่สามนะ อันนี้ก็เข้าทางของโต๊ดนะคะ มีอยู่แค่แปด แปดชุดเนี่ยนะ เราไม่ทราบว่าตัวหวยของงวดสัญจรนครราชสีมานี้จะออกเป็น สูตรไหนนะคะ จะมาทางของสูตรไหนเราก็ต้องทำให้หลากหลายสูตรไว้นะคะ แล้ว เอฟ ซี แต่ละท่านก็ชอบไม่เหมือนกันตามสูตรไม่เหมือนกัน ก็จะต้องมีคนถูกคนไม่ถูกแบบนี้นะคะ ตามนี้ ต่อมามาดูงวดที่สี่นะ งวดที่สี่ สูตรที่หนึ่งนะได้หกกับสองเกิดจากการที่บวกกันตรงนี้นะห้าบวกหก ห้าบวกห้าเป็นสิบเป็นสิบหก หกบวกหกเป็นสิบสอง ห้าบวกห้าเป็นสิบหมดไปนะหกกับแปดก็เป็นสิบสี่แล้วลดแต้ม ตรงนี้เป็นบวกเก้าก็เป็นสิบสามต่อมาสูตรที่สาม หกกับแปดก็เป็นสิบสี่ได้สี่ สูตรที่สี่ สองศูนย์ศูนย์นี่ได้สองก็เขียนอย่างนี้เลยนะคะแล้วก็จับเป็นหก สี่สี่หกสี่สอง หกสามสี่หกสามสอง สองสี่สี่สองสี่สอง สองสามสี่สองสามสองจะได้ทั้งหมดแปดชุดนี้นะผลของการออกในงวดที่สี่นะจากสองศูนย์สอง ก็จะมาออกที่ เอ่อสี่สี่หกนะคะมีเลขสี่สองตัว แล้วก็เลขหกตัวหนึ่งก็จะมีอยู่อยู่ตัวนี้เลยค่ะ หก สี่สี่นี่นะคะสามประตูนะ สามประตูก็จะได้ตรงเลยนะคะแต่ว่าอาจารย์เอาตามความเป็นจริงนะมันมาเป็นตัวนี้นะ หลักร้อยมันจะเป็น เลขหกกับฝั่งนี้นะอันนี้จะเป็นเลขสี่มันไม่เชิงปักหลักนะคะท่านผู้ชมมันเป็นแค่ตัวสูตรนะสามารถมาจับรวมกันแล้วมันได้สามตัวนะคะก็เลยทำให้ เอฟ ซี ได้ชมกันเนาะ นี่ค่ะ คำว่า เอฟ ซี ก็คือคนที่กดติดตามอาจารย์นะคะก็ถือว่าเป็น เอฟ ซี ของทางช่องคนไหนที่ยังไม่ได้กดติดตามก็ถือว่าไม่ใช่ เอฟ ซี นะเป็นแค่เพียงทางผ่านนะคะเข้ามาชมดูพอขำๆแล้วก็ไปนะคะไม่ได้มีความรักความศรัทธาอะไรกันก็แค่ดูกันไปเฉยๆนะคะแต่ถ้าเป็น เอฟ ซี นี่ก็จะรักกันเนาะสูตรเข้าไม่เข้าเขาก็ไม่ว่าอะไรนะคะเขาก็อยากให้อาจารย์ทำให้ชมนะคะ ตามนี้เลยนะหนึ่งสองสามสี่นะคะหนึ่งสองสามสี่ ตามนี้ ต่อมานะ เรามาดูงวดที่ห้าใช่ไหมเนี่ยสี่งวดแล้วใช่ไหม โต๊ดไปแค่สามงวดตรงงวดเดียวนะคะนี่มีโอกาสตรงงวดหนึ่ง ต่อมาเนาะ เรามาดูงวดที่ห้า ค่ะ ก็มา ลองบวกดูนะห้าห้าเป็นสิบเป็นสิบเอ็ดหนึ่งบวกแปดเป็นเก้าเก้าบวกหกเป็นสิบห้าเนี่ย ห้าห้าเป็นสิบ หกกับสี่ก็เป็นสิบเหลือห้าตัวนี้ยกมาลดแต้มลงไปก็เหลือสี่ ต่อมาสูตรที่สามมีห้าแปดนะ เป็นสิบสาม สามก็หกเป็นเก้าเก้ากับสองก็เป็นสิบเอ็ดได้หนึ่งนะ ไอ้สูตรหนึ่งก็คือหก ศูนย์ศูนย์นี่ก็คือหก ตามลูกศรมานี่เลยแล้วก็จับเป็นเก้าห้าหนึ่งเก้าห้าหก เก้าสี่หนึ่งเก้าสี่หกห้าห้าหนึ่งห้าห้าหก ห้าสี่หนึ่งห้าสี่หกแบบนี้นะคะก็จับมันจะได้แปดชุดผลของการออกมาก็คือต่อจากสี่สี่หกก็เป็นเก้าห้าหนึ่งนะคะออกมาที่เก้าห้าหนึ่งตรงนี้ อืม อ่างวดนี้มีลูกฟุกนะคะท่านผู้ชมได้ตรงเลยนะคะเก้าห้าหนึ่งอ่า ไม่ทราบจะตรงหรือจะโต๊ดนะ เก้าห้าหนึ่งก็เข้าไปในแปดชุดนะที่อาจารย์วางให้ดีนี่นะ ตามนี้เลย ต่อมาเรามาดูงวดที่แล้วนะคะงวดที่แล้ว ปึ้งนี่เลยเนาะ เอาเรา เอาเวลาเหลือเยอะนะเดี๋ยวแกะสูตรของงวดที่แล้วให้ดูหน่อยแล้วกัน งวดที่จะออกเก้าเก้าศูนย์ใช่ไหมเราก็มา เอาตั้งแต่ งวดที่ออกเก้าห้าหนึ่งมาเป็นหลักเลยนะเดี๋ยวอาจารย์ดูฝั่งซ้ายมือให้ทำตรงนี้นะเก้าห้าหนึ่งเพื่อจะออกเก้าเก้าศูนย์นี่นะ แสน เลขเจ็ดเจ็ดห้าสามห้า หมื่นสี่ห้ายี่สิบ พันสามห้าสิบห้า สิบบนห้าเก้าสี่ห้า หน่วยบนหนึ่งคูณแปดได้แปดทำการบวกกันห้าเป็นสิบหมดไปห้ากับแปดเป็นสิบสาม สามบวกหกเป็นเก้าอาจจะได้สามกับเก้านะคะ ต่อมางวดที่อะไรสูตรที่สองแสนเจ็ดห้าสามห้า หมื่นสี่ห้ายี่สิบพันสามห้ายี่ห้าเออ สามห้าสิบห้าเนาะอาจารย์สามคูณห้าได้สิบห้านะ แล้วก็ร้อยบนเก้า สี่เก้าสามหกได้หก หน่วยล่างสาม อ่ะหน่วยล่างสามยกมาเลยแล้วบวกกันห้าสิบหมดไปเนาะหกกับสามเป็นเก้าเก้ากับเก้าก็เป็นสิบแปดเนาะ ก็ได้เก้ากับแปดหรือว่าเก้าลบหนึ่งก็ได้แปดต่อมาสูตรที่สาม สูตรที่สามก็ใช้หมื่นสี่ห้าเป็นยี่สิบ พันสามแปดยี่สิบสี่ ร้อยบนเก้าเก้าห้าสิบอ่ะ ร้อยบน ร้อยบน เก้าเก้านะคะไม่ใช่เก้าห้า เก้าเก้านะอาจารย์ดูตรงนี้นะไม่ขยับนะคะมองแวบๆนี่เห็นไหมเก้าเก้าแปดสิบเอ็ดไม่ต้องขยับนะ สิบบนห้าสามสิบห้าโอเค บวกกันนะสี่หนึ่งห้าเป็นสิบพอดีเลยได้ศูนย์ศูนย์ สูตรที่สามได้ศูนย์มาดูสูตรที่สี่ สูตรที่สี่ก็หน่วยบนเลขหนึ่งคูณหกได้หก สิบล่างหก หกห้าเป็นสามสิบนะ หน่วยล่างหน่วยล่างอะไรเนี่ยสามห้าเป็นสิบห้าเอาแค่นี้ นะตามนี้เลยเนาะแล้วเราก็บวกกันหก ศูนย์ห้านี่ก็เป็นสิบเอ็ดนะสิบเอ็ดก็มาเขียนไว้ตรงนี้เลยให้มันเป็นคู่กันนะอันนี้แยกเป็นสองสูตรนะ สูตรที่สามได้ศูนย์ สูตรที่ เอ่อสี่ได้หนึ่งนะ แล้วก็จับไขว้คู่ไป สามเก้าศูนย์ สามเก้าหนึ่ง สามแปดศูนย์ สามแปดหนึ่ง เก้าเก้าศูนย์ เก้าเก้าหนึ่ง เก้าแปดศูนย์ เก้าแปดหนึ่งนะคะ อ่าได้แบบนี้แหละก็ออกมาที่เก้าเก้าศูนย์นะคะสำหรับสูตรนี้ อันนี้ก็เข้าตรงนะ เนี่ยมันระยะไม่ยาวมากนะประมาณหกงวดแล้วนะเนี่ยหกงวด เนี่ยงวดที่หกเนี่ยอันนี้งวดที่ห้า อันนี้จะเป็นงวดที่เจ็ดนะคะ อ่ะ อันนี้ได้เก้าเก้าศูนย์นะเข้าตัวตรงนะคะเดี๋ยวเปลี่ยนสีหน่อยทำให้เหมือนกัน บางทีอาจารย์ก็ เร็วนะคะ แต้มผิดแต้มถูกนะ นี่ค่ะ โอเคน่าสนใจไหมนะ อันนี้เรามาเช็คเลยงวดนี้ โอ้ยเร่งหน่อยเร่งหน่อยเนาะ อ่ะตรงนี้แหละเดี๋ยว เคลียร์ก่อน แสน เลขห้าห้าห้ายี่ห้าหมื่นก็เลขห้าห้าห้ายี่ห้าพันเลขเจ็ดเจ็ดห้าสามห้าสิบบนเก้า เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดนะ แล้วก็หน่วย หน่วยบนเลขศูนย์คูณแปดได้ศูนย์บวกกันเลยห้าห้าเป็นสิบห้ากับหนึ่งเป็นหกได้หกบวกหกเป็นสิบสองอันนี้ได้หกกับสองนะ อ่าจะมีไหมเนาะเราไม่ทราบนะอาจารย์ทำไปตามสูตรที่แกะมานะคะ ต่อมาแสนห้า ห้าห้ายี่ห้า หมื่นห้าห้ายี่ห้าพันก็เจ็ดห้าสามห้าร้อยบนเก้าสี่ เก้า สี่เก้า สี่เก้าสามสิบหก เก้าสี่สามหก แล้วก็ ร้อยบนแล้วก็สิบบนเก้า สามเก้าเอ้ยไม่ใช่เนาะสิบบน สิบบนอ้าวไม่ใช่เนาะอันนี้ยังสูตรที่สองอยู่นะพันร้อยบนก็คือเก้าสี่สี่เก้าสามหกแล้วก็หน่วยล่างนะคะ อาจารย์ไปดูสูตรที่สามอันนี้หน่วยล่างก่อนเลขสี่เนาะออกหนึ่งสี่ก็เลขสี่อ่าแค่นี้ทำการบวกกันเลย ห้ากับห้าเป็นสิบ หกกับสี่เป็นสิบหมดไปเหลือเลขห้าตัวนี้ตัวเดียวนะยังไม่ได้บวกกับใครก็คือห้า ลดแต้มไปก็คือสี่หรือห้าบวกเก้าเป็นสิบสี่ได้ห้ากับสี่นะคะท่านผู้ชม ห้ากับสี่อ้าว ถ้าเกิดสูตรครบนะ number no ห้าสี่นะไม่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 มีนะอาจารย์มีความรู้สึกว่ามันน่าจะบวกนะเดี๋ยวใช้ดินสอนะ ต้องบวกเก้านะคะคือลดลงไปอีกแตะลดไปห้าสี่แล้วอาจจะเป็นสามเขียนไว้ตรงนี้ก่อนนะ เขียนไว้ตรงนี้นะเขียนไว้เฉยๆนะ ต่อมา อันนี้มันหกงวดแล้วมันอาจจะไม่เดินตามแบบนี้นะ หรือว่ามันจะเดินแบบนี้ก็ได้สูตร ครบบนนะคะ ที่ number no นะเดี๋ยวอาจารย์ดูก่อนมันโนที่เลขอะไร แป๊บหนึ่งเนาะเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อยดูนะถ้าไม่ลืมนะ อ่ะทำทำสามสูตรที่สามก่อน อะไรเนี่ยหมื่นห้าห้ายี่ห้า พันเจ็ดเจ็ดแปดห้าหกใส่หกไว้ร้อยบนเก้า เก้าเก้าแปดสิบเอ็ดใส่หนึ่งไว้แล้วก็ สิบ สิบบนเนาะเลขเก้าสามสามเก้ายี่สิบเจ็ดนะเอออย่างเงี้ย แล้วก็อันนี้ก็เจ็ดกับเจ็ดก็เป็นสิบสี่ สี่มาบวกกับห้าก็เป็นเก้า อ้าวได้เลขเก้านะสูตรนี้ ต่อมาหน่วยบนเลขศูนย์คูณหกได้ศูนย์ สิบล่างหนึ่งคูณห้าได้ห้าหน่วยล่างสี่ห้าเป็นยี่สิบศูนย์ห้าศูนย์นี่ได้ห้าเนี่ยมันก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เดี๋ยวอาจารย์ ขออนุญาตเปิดตรงนี้แป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวจะเขียนให้ด้วย อาจารย์เคยวางสูตรเออสูตรไหนล่ะ ตรงเด่นบนแบบชัวร์จริงเนาะเนี่ยค่ะ ตรงนี้ ลืมเขียนตรง number no ให้ค่ะท่านผู้ชม อันงวดแรกเนี่ย อันนี้มาจากครบนะ สูตรทุกสูตรมีเข้ามีหลุดนะ มันไม่จำเป็นต้องออกสูตรนี้หรือมันจะออกที่สูตรนี้ก็ได้นะคะ เนี่ยมันเดินมาอย่างน้อยวัดดวงก็มาห้างวดแล้วนะคะท่านผู้ชมห้างวดเลยสามตัวบนตรงๆนะห้างวดแล้ว อันนี้ถ้าเป็นตัวนี้นะแต่ number no นะคะ งวดที่สี่เนี่ย งวดที่แล้วเนี่ยศูนย์ห้าแปดเก้าใช่ไหมออกมาเก้าเก้าศูนย์ number no สามสี่งวดนี้นะ number no สี่กับห้าเดี๋ยวอาจารย์ขอดูอีกรอบนึงนะเพื่อความมั่นใจสี่กับห้าอ่าอาจารย์ทำให้ทีเดียวสองสูตรเลยนะเนี่ย no นะสี่ห้าถูกต้องนะสี่ห้าอ่าสี่ห้านะท่านผู้ชมเมื่อสักครู่นี้อาจารย์ลงไปให้อาจารย์ไม่ได้เขียนตัวนี้นะจะเนี่ยเพิ่งจะเขียนให้นะ เอฟ ซี ถามมาใหญ่เลยเนาะอาจารย์ลืม number no เออใช่ถูกต้องนะนี่ค่ะแล้วก็จับมาตามแบบนี้เนี่ยมันแนวทางจะเป็นแบบนี้นะของของครบนะมีวัดดวงเอ่อเฮงเฮงแล้วก็มหาลาภนะคะชนกันสี่ตัวนี้อ่ามันจะออกตัวไหนอันนี้เราไม่ไม่มีใครทราบได้เนาะอันนี้ก็จะเป็นใส่สีให้สักหน่อยแล้วกันไหนๆก็เปิดมาแล้วอ่าบางท่านก็อาจจะชอบแนวทางของสูตรนี้เพราะเราตามอยู่นะอ่าบางท่านก็อาจจะแบบว่าเออมันมีเข้ามีหลุดได้อะไรอย่างนี้นะก็อาจจะชอบสูตรที่อาจารย์กำลังทำให้เดี๋ยวยกตัวนี้มานะสี่กับห้าถ้าสูตรนี้หลุดนะคะท่านผู้ชมตัวเซตนี้ก็อาจจะเข้านะ number no นี่สี่ห้าสองตัวนี้เลยไม่มา อาจารย์คิดว่าถ้ามันมาเป็นเลขสามถ้ามันลดแต้มไปอีกนะแต่ตั้งลดเท่าๆกันนะอ่าลดห้าสี่แล้วก็สามนะคะแล้วงวดนี้อาจารย์จะชอบแนวทางของเลขสามด้วยซะนะชอบส่วนตัวนะคะเลขสามตัวเนี้ยนะอาจจะมาแบบนี้ก็ได้นะถ้าลักษณะของเก่าที่มันมามันจะเป็นอย่างนี้นะคะท่านผู้ชมมันจะมีแปดชุดนี้คือหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็คือหก ห้า เก้า หก ห้า ห้า หก สี่ เก้า หก สี่ ห้า สอง ห้า เก้า สอง ห้า ห้า สอง สี่ เก้า สอง สี่ ห้า อ้าวไม่แน่นะอาจจะมาแบบอย่างเก่านี้ก็ได้เราก็รอผลอยู่หรือว่าถ้ามันจะมาแบบลดแต้มนะคะจะเป็นหก สาม เก้านะหก สาม ห้าอ่ะเอาหกมานะแล้วก็ใส่สามตัวนี้หก สาม เก้า หก สาม ห้าแล้วก็สอง สาม เก้า สอง สาม ห้าอ่าก็มีอยู่นี้จากแปด เก้า สิบ สิบเอ็ดเป็นสิบสองชุดเลยนะคราวนี้จะมาทางฝั่งของเก่าเดิมนะที่มีทั้งหมดแค่แปดชุดนี้หรือจะมาทางฝั่งนี้อ่ายังไม่ทราบได้เนาะลองทำไว้ดูก่อนนะใครใครมองเห็นว่าน่าจะเป็นตัวไหนก็ลองคัดเลือกดูนะเดี๋ยวอาจารย์ลดหน้าจอให้แคปอ่ะเอาเฉพาะตรงนี้ก็พอเนาะเอาเฉพาะงวดที่ห้าที่หกที่เจ็ดนะนี่เลยนะ ตามนี้นะคะ อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์ เอออาจารย์ว่าจะพูดอะไรเนาะลืมเลย เดี๋ยว เออ ตัวที่เป็น สูตรนะฮะที่เป็นสูตรเด่น เข้ามาโอ้โหหลายสูตรมากเลยอาจารย์อาจจะวางคลิปหนึ่งให้หลายๆสูตรแล้วก็แคปหน้าจอกันไว้เองนะคะ เดี๋ยวอาจจะ เป็นวันพรุ่งนี้อาจจะลุยบนอีกสักวันหนึ่งเนาะ ยังไม่ได้ปักหลักอะไรนะคะท่านผู้ชมเอาตามนี้ไปก่อนนะอันนี้อาจารย์ก็ทำไว้ตั้งแต่งวดที่แล้วเห็นมันเข้านะท่านผู้ชมโอ้ตกใจรีบวางให้เลยนะคะอ้าวตามนี้แหละมันจะเข้าต่อไปหรือเปล่าหรือมันจะมาเป็นเลขสามตรงนี้เนาะเดี๋ยว เห็นชัดไหมเนี่ย การทำเลอะเลยถ้าเป็น ลบใหม่แล้วกันจะเขียนหน่อยเขียนใหม่ดีๆถ้าเราบวกเก้านะ อีกครั้งหนึ่งมันจะเป็นสิบสาม เลขสามตัวนี้นะ เพราะว่า ในสูตรครบเรานะ มันจะไม่มีสี่กับห้าสองตัวนี้นะเนี่ย เราจะเป็นเลขสามอาจารย์ก็มาจับไว้ตรงนี้นะหรือว่ามันจะมาแบบนี้ สูตรอันนี้อาจจะเข้าอันนั้นอาจจะหลุดหรืออันนั้นอาจจะอันนี้อาจจะหลุดอันนู้นอาจจะเข้าเออแบบนี้นะสำหรับคลิปนี้อาจารย์ฝากนะคะสูตรสามตัวบนนะคะไว้แต่เพียงแค่นี้เดี๋ยวพบอาจารย์ใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ